ที่อาจารย์คุยไว้ส่วน รัฐธรรมนูญที่ ตามเนื้อหาและตามแบบพิธีเนี่ยครับตามเนื้อหาคืออะไรครับตามเนื้อหาก็คือรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดเพราะฉะนั้นกฎหมายใดก็แล้วแต่นะครับที่มัน มาจากประชาชน ถ้าเป็นในทางการเมืองอันนี้เป็นแบบพิธีโอเคนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายใดก็แล้วแต่ ที่เป็นกฎหมายสูงสุดให้อำนาจผู้ปกครองหรือให้อำนาจคณะบริหารนะครับที่จะ ใช้อำนาจนั้นเพื่อบริหาร รัฐหรือประเทศนั้นกฎหมายนั้นจึงถือว่าเป็น กฎหมายรัฐธรรมนูญตามเนื้อหาอย่างที่อาจารย์บอกในความหมายนะครับแม้ประเทศที่ปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์นะเผด็จการก็มีรัฐธรรมนูญตามเนื้อหาได้ มันกว้าง นะและมันยังรวมรัฐธรรมนูญตามแบบพิธีด้วยตามแบบพิธีก็คือเป็นรัฐธรรมนูญทางการเมืองที่ให้ประชาชนนั้น ได้มีส่วนร่วมนะใน การแสดงเจตนารมณ์ก็คือต้องยึดโยงกับประชาชนเช่นการลงประชามติการเลือกสสร อันนี้ก็คือรัฐธรรมนูญในทางการเมืองหรือแบบพิธีเหมือนเวลาบวชพระนะครับ <laughs> จะบวชเองได้ไหมครับไม่ได้ นะ สึกเองได้ไหมครับสึกเองก็ไม่ได้เหมือนกันครับเราจะเห็นว่าท่าน พระมหาสมปองนะสึกแล้วนะท่านบอกว่าจะไปสึกที่วัดสะเกตแต่ว่านักข่าวไปรอเยอะเลยเปลี่ยนแผนไปสึกที่วัดบางโพโอมาวาสนะอยู่แถวบางโพครับก็ลาสิกขาแล้วนะลาสิกขาก็เป็นแบบพิธีนะครับต้องลาสิกขากับ พระนะกับพระหรือคฤหัสถ์ก็ได้นะครับแต่ กับพระนี่ถือว่าเป็นแบบพิธี ที่ถูกต้องดีงาม โดยกล่าวเป็นภาษา บาลีว่าขอท่านจงจำข้าพเจ้าว่า เป็นคฤหัสถ์ก็คือไม่ได้เป็นบรรพชิตไม่ได้เป็นนักบวชแล้วนับแต่นี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์แล้ว แล้วก็พอกล่าวคำลาสิกขาก็ ถอดจีวรนะครับนุ่งกางเกงใส่เสื้อ นะครับ แล้วก็รับศีลนะครับ ก็จะรับศีลห้าก็เป็นอุบาสกก็รับศีลห้า มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะติสรเนนะสังฆปัญจศีลานิยาจามะอันนี้ขอศีลนะครับพระก็จะให้ศีลนะ ก็รับศีลห้าอันนี้ก็คือเป็นแบบพิธีเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญแบบพิธีนี้ก็คือรัฐธรรมนูญที่ให้มีการลงประชามติ นะครับให้มีการเลือกสสรหรือ ให้ยึดโยงกับประชาชน ก็คือต้องเป็นรัฐธรรมนูญทางการเมืองเป็นรัฐธรรมนูญในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ส่วนรัฐธรรมนูญ ประเภทที่3ที่มานะครับแบบที่มาก็จะมี3อย่างก็คือประมุขให้เองครับประมุขก็คือส่วนใหญ่พระมหากษัตริย์ในการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์พระมหากษัตริย์ก็ พระองค์ก็เห็นว่าประชาชนนี้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเมืองการปกครองสามารถที่จะ ปกครองประเทศได้ และมีการศึกษานะครับมีการศึกษา พระองค์ก็พระราชทานนะครับอย่างเช่น รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยนะครับ วันที่10 ธันวาใช่ไหมครับฉบับถาวรเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่7พระองค์ก็พระราชทานให้นะไม่ได้ให้กับคณะราษฎรนะครับแต่ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับซึ่งไม่มีการรบไม่มีการนองเลือดเพราะพระองค์พระราชทานให้เมื่อถึงเวลานะครับ2ประมุขกับราษฎรตกลงกัน ประมุขกับราษฎรตกลงกัน อันนี้น่าจะเป็นของไทยขออภัยครับ ที่กษัตริย์พระราชทานให้ก็อาจจะไม่มีการเรียกร้องจากราษฎรแต่ของไทยอยู่ประเภทที่2นะครับประมุขก็คือกษัตริย์กับคณะราษฎรเนี่ยตกลงกันแล้วประเภทที่3ราษฎรเป็นผู้ให้อันนี้ก็คือมีการปฏิวัติมีการเรียกร้องมีการ รบพุ่งนะอย่างของฝรั่งเศสนะอันนี้ก็คือเมื่อราษฎรได้อำนาจก็จัดให้มี รัฐธรรมนูญก็คือปฏิญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชน นะของประเทศฝรั่งเศส 1789 ค.ศ. นะครับส่วนสุดท้ายนี้รัฐธรรมนูญที่แก้ไขง่ายกับรัฐธรรมนูญแก้ไขยากถามว่ารัฐธรรมนูญนี้ควรแก้ไขง่ายหรือแก้ไขยาก นะโดยอุดมคติของรัฐธรรมนูญก็คือเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับเป็นกฎหมายที่สำคัญ หนึ่งเดียวของประเทศเพราะฉะนั้นผู้บัญญัติรัฐธรรมนูญก็จะบัญญัติให้รัฐธรรมนูญนั้นแก้ไขยาก กว่าพระราชบัญญัติทั่วไป แต่มีรัฐธรรมนูญบางประเทศก็แก้ไขง่ายก็มีอันนี้นักศึกษาก็ไปอ่านรายละเอียดนะครับแต่รัฐธรรมนูญที่พึงประสงค์จริงๆก็ต้องแก้ไขยากกว่าพระราชบัญญัติอื่นๆนะครับผม โอเคครับวันนี้อาจารย์คุยไว้